วัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ ใครที่เกิดเดือนตุลาคมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณ เรามาดูกันนะคะ ชาวราศีตุล ปักหลังเดือนพฤษภาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยด้วยนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ จะเป็นอย่างไร พระอสุรินราหูนะคะ รู้สึกการงานจะมีความเครียดความกดดันจากคนที่อยู่ตำแหน่งที่สูงกว่านะคะ อะไรแปลกๆ หรือว่าช่วงนี้เนี่ย มันมีความลับ ไม่ว่าคุณมีความลับ ถ้าคุณมีความลับ เก็บให้มิด เก็บให้อยู่ หรือถ้าใครมีความลับกับคุณ ความลับ คุณจะรู้ความลับนั้นเป็นได้ หรือว่าช่วงนี้อาจจะไปรู้ความลับใดของคนอื่นในหน้าที่การงานเป็นได้ ไพ่ใบที่2นะคะ เทพบุตรยุติธรรมนะคะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้นก็ได้รับความยุติธรรมนะคะ มันมีอะไรที่เกี่ยวกับการเซ็นสัญญา การได้รับความยุติธรรม การขึ้นลงขึ้นศาลก็ กดดัน แต่ว่ามันก็สามารถผ่านไปได้นะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ พระโคนนทิเหนื่อยสักหน่อยนะคะ รู้สึกว่าโดนจับตามองเกี่ยวกับเรื่องงานความกดดัน โอ้โห คือสามารถผ่านไปได้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะ แต่ก็ทำให้คุณโอ้โหกดดันวาวุ่นใจเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ อยู่ในศีลอยู่ในธรรมแล้วกัน เขาเรียกว่า ทำดีย่อมได้ดีอยู่แล้วนะคะ ใต้สำรับเนี่ยพญาสุครีพนะคะ อะไรเกี่ยวกับราชการ การบัญชี ฝ่ายบุคคลเนี่ยว้าวุ่นใจนะคะ ช่วงนี้อยากให้สำเร็จก็ต้องลงมือกระทำนะคะ เขาเรียกว่าทำอย่างไรได้อย่างนั้น อยากประสบความสำเร็จก็ต้องลงมือกระทำ อยากให้งานประสบความสำเร็จก็ต้องลงมือกระทำ อยากได้งานก็ต้องหางานนะคะ ถึงจะเป็นไปได้ดี ถึงจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณลงมือกระทำนะคะ เหนื่อยสักหน่อยนะคะ รู้สึกมีภาวะกดดัน รู้สึกเหนื่อย รู้สึกแบบ อยากได้รับความยุติธรรมเป็นได้ แต่เดี๋ยวจะได้นะคะ บางทีเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า มันไม่คุ้มค่ากับความเหนื่อยอะ ผลตอบแทน หรือว่าความดีความชอบอะ มันเหนื่อยเกินกว่านั้นน่ะ หรือว่าช่วงนี้ทำงานหนักเกินหน้าที่เป็นได้นะคะ มันก็เลยว้าวุ่นใจกดดันนะคะ ก็ขอให้คุณสู้ๆนะคะ ช่วงนี้เหนื่อยสักหน่อย แต่เดี๋ยวจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง การเงิน การเงินเป็นอย่างไรชาวราศีตุล ว้าวุ่นใจกันเลยทีเดียวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานเหนื่อยหน่อยปักหลังนี้นะคะ โอ้โห การเงินระมัดระวังนะคะ อย่าให้ใครยืมเงิน อย่าไปค้ำประกันใครนะคะ การได้คืนยากนะคะ หรือว่างานที่เงินที่คาดหวังช่วงนี้ก็ได้มายากนะ ไพ่ใบที่2นะคะ พระพรหมฤาษี ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องการเงินนะคะ ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ แต่จริงๆแล้วหรือว่าอย่างไรแล้วนะคะ คุณจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องการเงินนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเสียเงินกับการรักษาพยาบาลเป็นได้นะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ เป็นไพ่ของพระเสาร์ โอ้โห เหนื่อย มีเงินก็ทุกข์ ไม่มีเงินก็ทุกข์เลยทีเดียว อย่างเช่นมีเงินก็ทุกข์เพราะว่ามีแต่คนมายืมเงินแต่ไม่คืนคุณเป็นได้หรือได้คืนยากนะคะไม่มีเงินก็ทุกข์อีกเงินจะใช้จ่ายอย่างไรรู้สึกหมุนเงินยากมีค่าใช้จ่ายว้าวุ่นใจเยอะเลยทีเดียวนะคะขอให้คุณ อย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันใครแล้วกันเนาะได้คืนยากมากว้าวุ่นใจนะคะช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะแล้วเงินที่รอคอยหรืออยากจะเพิ่มเงินเดือนหรืออะไรอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจเรานะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องการเงินในปักหลังนี้นะคะใช้จ่ายอย่างประหยัดเงินสดเก็บไว้ให้ดีนะคะมีเงินแล้วอย่าบอกใคร ทีนี้เรามาดูความรัก ความรักเป็นอย่างไร ความรักชาวราศีตุลความรักเป็นอย่างไรไพ่ใบแรกนะคะความรักก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะ มันมีความแบบผันผวนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรืออารมณ์คุณหรืออารมณ์คู่ของคุณมันแบบหงุดหงิดง่ายอารมณ์ขึ้นลงกันง่ายนะคะไพ่ใบที่2พระศุกร์นะคะกลับมาดูแลตัวเองขอให้มีความสุขแล้วคุณจะเรียก energy ดีๆเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์หรือบางทีมันก็ต้องเติมเต็มความรักให้กันนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายไพ่คู่แท้นะคะเป็นไพ่ของ ความรักที่ดีนะคะแต่มันมาพร้อมกับความเหนื่อยพร้อมกับความไม่แน่นอน หลายคนมีความลังเลกับความรักความสัมพันธ์นะสำหรับคนมีคู่เพราะฉะนั้นก็บางทีก็กลับมาดูแลกันกลับมาใส่ใจซึ่งกันและกันหรือบางทีเนี่ย รักตัวเองก็เป็นดีนะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยถ้าคุณมีความสุขรักตัวเองได้ความรักดีๆจะเดินทางมาหานะคะมีเกณฑ์ที่ จะเดินทางมาได้นะคะคนที่เกิดวันศุกร์นะคะคนที่เกิดปีฉลูหรือคนที่เกิดเดือนเมษาหรือว่าลัคนาราศีเมษที่จะเข้ามาในช่วงนี้ได้แต่คุณจะรู้สึกว่า มีความสุขกับตัวเองมีความรักเข้ามาแล้วมันดูเหนื่อยจังนะคะหรือไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนอ่ะคุณรู้สึกว่าทำไมความรักมันทำให้คุณเหนื่อยนะคะเหนื่อยนักก็หยุดพักก็ได้นะคะความรักบางทีปล่อยๆไปบ้างหรือว่ากลับมาดูแลตัวเองให้เป็นพิเศษรักตัวเองให้เยอะๆมันก็จะทำให้คุณมีความสุขได้และความรักดีๆมันก็จะอยู่กับคุณหรือว่าความรักดีๆจะเดินทางมาหานะคะทีนี้เรามาดูกันว่า เราไพ่อยากบอกอะไรนะคะในปักหลังเดือนพฤษภาคมนี้ ขอบารมีครูบาอาจารย์อวยพรชัยชาวราศีตุลนะคะไพ่อยากบอกอะไร ไพ่ใบแรก ไพ่อยากบอกอะไรนะคะช่วงนี้ขอให้คุณวางแผนชีวิตนะคะไพ่ขงเบ้งการวางแผนชีวิตจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะการเรียนรู้การเดินทางเป็นอะไรที่โดดเด่นในช่วงนี้เพราะฉะนั้นหมั่นศึกษาหาความรู้นะคะถ้ารู้สึกเหนื่อยนักก็หยุดพักเดินทางไปไหนก็ได้ไปเที่ยวไปที่ที่สงบก็ดีนะคะไพ่ใบที่2นะคะเพกลากลัมมาสูรนะคะมีเรื่องว้าวุ่นใจให้คุณปวดหัวนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องปวดหัวจากคนรอบข้างนะคะไพ่ใบที่3ว่าเป็นไพ่ของพระพิฆเนศราชาโชคนะคะ เป็นไพ่ของโชคลาภเงินทองดั่งปาฏิหาริย์นะคะ คุณเป็นคนที่มีเงินนะคะ หรือว่าช่วงนี้เนี่ยมาวุ่นวายมาใส่ใจกับความสำเร็จกับการเงินจะดีมาก ความรักถ้าไม่แน่ใจนะคะ ก็คบเป็นเพื่อนหรือว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ เป็นความปาฏิหาริย์นะคะ ช่วงนี้บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วจะดีนะคะ การงานการเงินความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณในปักหลังนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ